ครับสวัสดีครับพบกับเอ็ดดี้ channel ครับพี่น้องครับครับมื้อนี้จะพามา หากินแผนสูงอีกแล้วครับนี่ นะครับว่าไข่มดแดงนะครับ มื้อนี้จะพามาแง่ไข่มดแดงนะครับนี่ครับอุปกรณ์เฮา ครับมาแล้วเรียบร้อยนะครับเก็บมาเรียบร้อยนะครับ อ่า นี่ให้เบิ่งไข่ห้างมดแดงครับบ่อยู่สูงนะครับห้างนี่ ครับนะครับพี่น้อง ห้างมดแดงนะครับ แต่บ่รู้ว่าจะมีอันไข่บ่ นะครับเดี๋ยวจะลองเราต้องลองแง่เบิ่งก่อน นะครับ ครับ เดี๋ยวดีจะแง่นะครับอย่าแง่ไข่มดแดงนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันเลยครับ โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ไข่เต็งมากไข่เต็งมาก ใช่ ป้าดพี่น้องป้าดครับ ไข่มดแดงครับพี่น้องครับ โอ้ เนี่ยเป็นไร วัสดุก็บ่มาตรฐานปานใด บ่ถนัดปานใด ถือว่าได้หลายอยู่ครับห้างนี้ครับ ครับ ตีดังไม่แตกเลย โอ้ นี่แหละแนวกินยากครับ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ แป้งเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เออเออ อุ้ยครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว อืมแบบนี้ ลืมใส่รองเท้าบูทอ่ะ นี่ครับ ห้างแรกครับ นี่บนพี่น้อง โอ้ยเฮียกับมี เหมือนก็เยอะ
เรียบไปละ มีทีมเพื่อนลอย
โอ้ หกหน่อยก็ไม่เป็นไร ปาด เออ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  ครับนี่ครับ ทางนี้มีบ่นี่อู้มีกันครับนี่มีมีมี เดี๋ยวล่ะ นั่นน่ะโอ้ โอ้เฮียเฮียเฮียโอ้กระเจ้าพักกันแยงเนี่ยที่ยังได้ กันแล้วกันแล้วกันแล้ว เอาครับโอ้ยครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับ นี่ไข่เก่งๆทั้งนั้น โอ้เฮียเฮียเฮีย ว้าย หากินยากเอาเอาเอาบัดนี้เอา ว้า พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเทนะพี่น้องเด้อ พี่น้องครับเป็นไงครับ ผลงานผลงาน ผลงานวันนี้ แนวแสบเนาะพี่น้อง โอ้ เอาจัดแน่ก็เอาอือ อ๋อแม่เป้งกับไรครับ พี่น้องครับ มันเป็นแม่เป้งนะนี่ครับ ไอ้ โอ้ดูพี่น้อง ถัด เอา เอา เอาครับพี่น้องครับโอ้กัดเด้พี่น้องนี่โอ้โอ้ กัดเนื้อกับว่าเอาเนาะพี่น้องเนาะแนวมันแสบเนาะ อืออือ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไป เอาพบกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเที่ยว เที่ยวถังกันครับ คนเดียวรู้เรื่องครับ เดี๋ยวพี่น้องเห็นไหมครับ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม โอ้โห โอ้โห โอ้เอาแล้วเนาะครับ โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอด อู้ยเขาเจ้าไปแย่งได้พี่น้องอ๋อเที่ยวคือเจงแท้พี่น้อง อู้ย ไว้แล้วผมนะ โอ้ โอ้โอ้กว้างอ่ะ เอาเอา เอา สู้กันสู้กันเออ พี่น้องพี่น้องครับ ได้อีกแล้วครับนี่อู้ดูครับ เป็นไงครับ พี่น้องเอาไป
ไม่ไหวไม่ไหว
ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไป โอ้ โอ้ยเขาเจ้า ไปแง่มาก ก็บ่ต้องต่อเขาเจ้าได้ครับมันผมว่า เบิ่งเดี๋ยวมันโอ้เนี่ยเฮ็ดคักนี่ นี่ละผมมาบ่ต้องต่อดอก เขาเจ้ามาขาย ไปกินยากกว่านี้ โอ้ยพุ่นน่ะครับพี่น้องพุ่นเนาะเห็นบ่ครับโอ้ยใหญ่พี่น้องเบิ่งได้นี่โอ้พุ่นน่ะ ดูครับ ดูพี่น้องเบิ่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 ง อ่าพุ่นน่ะ เห็นบ่ ข้างนี้ของแท้ครับข้างนี้ ต้องใช้ความระมัดระวังจังหน่อยครับบ่อยากให้มันเหี่ยหลายครับ เอา อืม อู้ลังทางนี่สุดยอดเลยครับ อู้น่ะ เหี่ยแห้งก็บ่ได้ มันเหี่ยครับพี่น้อง อู้ เนี่ย เอาบาดทิ้ง ไปไปไป ไปไปไป ไปไป โอ้โหแต่คำมันเก็บบัดได้มัน โอ้เป็นไงพี่น้อง เอาเอาเอาเหี่ยกับมีเอา มันมีเหี่ยเหี่ยหลายก็ได้บ่เนี่ย โอ้เขาเจ้าเหี่ยแนวใดเขาเจ้าเหี่ยได้ได้แท้ อืออือ ไปอีกไปอีกไปอีก นี่ครับนี่นี่ ใช่หรอ มันเป็นเตียงไปหรอบ่หั่ง โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เหี่ยหมด โอ้มันเหี่ยพุ่นน่ะ โอ้มันเหี่ยบ่พี่น้อง ได้บ่นอนนี่ นี่เป็นเรื่องแล้วบ้างข้างนี้เป็นเรื่อง เรียบร้อยนี่ มีไหม มีบ่มีบ่อุ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ฮะ นี่ครับเบิ่งพี่น้องครับ แต่ส่วนมากมันนี่เริ่มเป็นแม่เป้งแล้วครับ เอาละ แป้ง ใส่แล้วเราก็มาเทนะครับ โอ้ย บู๊ยพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู โอ้ เบิ่งดูพี่น้องครับเบิ่งพี่น้องครับ ครับ เป็นเป้งกันไรครับเป็นไม่เป้งแล้ว โอ้ วาย วาย ไปโดเด้อ ปวดโป้พี่น้องปวดโป้ ครับเป็นได้พี่น้อง โอ้ หากินยากเนาะพี่น้องเนาะ เอาบอกตัวนี้ นี่ครับ อ่าสำหรับไข่มดแดงนะครับที่ห้องมาแง่มือนี้นะครับ ได้มือนี้ละเดี๋ยวเขาจะไปทำความสะอาดออกนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ อ่าหลังจากทำความสะอาดแล้วนะครับ ครับเรียบร้อย มือนี้เอาเอาครับเอาแค่นี้กันครับเดี๋ยวเบิ่งกันครับ ครับนี่ครับ ผลงานที่เราได้ มื้อนี้นะครับก็คือนี่ครับ ไข่มดแดงนะครับมื้อนี้ไอ้บีได้แยกแล้วนะครับเอ่อเป็นแม่เป้งครับไข่นะครับนี่ครับเบิ่งไข่ครับ โอ้ถือว่าได้หลายนะครับ มื้อนี้ ครับ ครับเอาประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับทุลักทุเลนิดนึงกว่าจะได้กินนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้านะครับครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ